ป๊าด ข้าวหมดอีกแล้วติ
หมดอีกแล้วจั่งใด มื้อนี้บ่ทันเทให้อยู่แหม
อีหลีติ
บ่ทันได้กินหยังอยู่
เว้าไปแล้ว พ่อก็บ่ทันได้กินข้าวเด้ล่ะ
คือบ่ไปหากิน
โอ้ย ก็ย้อนบ่ถืกเลขนี่แหละ เอาๆ แค่นี้ก่อนเนาะลูกเนาะ
แม่นหยังคือให้ส่ำนี้
แบ่งไว้ถ้ากินมื้ออื่นนำซะตั๊ว
เว้าเป็นตาลิโตนนะ โอ้ย
กินไปโลด กินไปโลด บ่ต้องห่วง พ่อมีแนวกินอยู่ดอก
พ่อ พ่อ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
เอา คือบ่กินให้มันหมด เหลืออยู่นั่นแหม
อยู่ไส
อยู่ในจานนั่นแหม
บ่เป็นหยัง อันนั้นเหลือไว้ให้พ่อกิน กินซะ กินซะ
โอ้ย บ่เป็นหยัง กินโลด กินโลด โอ้ย บ่ต้องเหลือโตนพ่อดอก เหลือส่ำนี้นึง กินซะ กินให้มันหมดซะ
บ่เกรงใจเด้ซั่น กินก่อน หิวข้าวหมดมื้อเนาะ มื้อนี้บ่ได้เทให้เลยแหม เอ้ย
อิ่มแล้วติ เออ อิ่มแล้วก็พอละเนาะ
บ่อิ่มปานใดดอก เหลือไว้ให้อยู่
ใส่เบิ่ง <laughs> เม็ดเดียว เหลือไว้เม็ดเดียวนี่ติ
เหลือไว้ให้หลายก็บ่กิน เหลือไว้ให้เม็ดเดียวก็ส่งขึ้นเสียงเสียวจั่งใดเดี๋ยวนี้เจ้านี่
เอาๆ ซั่นก็ท้องฮ้องพอดีละ เอาไว้นี่ล่ะ เดี๋ยวพ่อสิกินดอกเด้อ
เออ กินโลด กินโลด บ่ต้องอายดอก โอ้ย เหลือโตนท้องฮ้องเด้เนาะ
ขอบใจหลายๆ เด้อบักหล่าเด้อ โอ้ย ได้กินข้าวแมวแล้วล่ะบัดนี้ โอ้ย ไคแด่ดอก บ่ตายแล้ว บ่ตายแล้ว ไปๆ
ฟ้าวกินติแม่ คันบ่กินสิกินเองเด้อน่ะ
อย่าว่าเถาะ เอาไว้ให้กินซะ โอ้ย